นั่น
919พ่อ วันนี้ของพ่อมันเข้า3ตัวแม่นบ่
มันเฮ็ดไว้แล้วให้มุเจ้าเบิ่ง
เออ
ไอ้แต่ว่ามันเข้าไอ้2ตัวคือ
ก็นี่ก็ มัน
พ่อให้ตัวใดก็
นี่หลักร้อยเก้ากับหนึ่ง
เดี๋ยวพี่น้องยับมาไกลๆก่อน
เก้ากับหนึ่งได้ไอ้ตู
สูตรตำอิดสูตร
เด้
ไอ้
ตำอิดของ
อบาดนี้
ตูตรงนี้
พ่อเฮง
พี่น้อง
เก้ากับหนึ่ง
แหมแน่นอนเด้อพี่น้องสูตรอันนี้ให้ครั้งแรก
บ่ได้เบิ่งฮอดเด็ก
เขาเลยตัวนี้
เก้ากับหนึ่ง มันบอกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะ
บ่ยากมาเขาก็บ่ได้สนใจ
หลักร้อย9กับ1ว่าซั่นเนาะ
มัน
แล้วได้เฮ็ดไว้อยู่ตัว
พ่อเนาะ
เออ
ปาด
เจ้าคือบ่ถ่ายมึงเจ้ามา นี่แล้วเฮ็ดไว้
อย่าลืมนะยาย
เออ
พี่น้อง
ขวัญใจคนจนเท่านะ
บัดนี้
อยู่ใส่ผู้พ่อใหญ่สถานพ่อเจ้าเอานั่งในโต๊ะก็ได้
เดี๋ยวจะฝ้าวแม่เอาอันนี้ก่อนแม่
บัดนี้
เฮาแต่
ข้างล่าง
เฮาไปเจอก็ไปหาโต๊ะเฮาก่อน
นี่ข้างล่างวะ
ข้างล่าง
ข้างล่างมัน ได้จับไปหามันวะ มันบอกหาแปด
ค่ะผลออก58แต่ว่าอีพ่อบอกว่า
จับหาสองโอ้จับหาหนึ่ง
ค่ะ
จับหาหนึ่งแท้ๆพี่มันมาเข้าตัวพี่
เฮาให้เด่นต่อตัวใดตอนนั้น
พี่มันมาเข้าตัวพี่แปดพี่
เฮาให้เด่นตัวใดตอนนั้น
แปด นี่มันมาเป็นแปดตัวนี้แปดตัวนี้มันมาเข้าหาแปดตัวนี้ครับ
ค่ะ
เด่นหาหนึ่งนะเมื่อวาน
ค่ะ พ่อให้หา1ออก58เนาะพ่อเนาะก็ใกล้ ก็ได้แต่ลักหาพี่น้อง
หลักร้อยผมเก้ากับหนึ่งมันมาออก
นะคะ
<laughs> ที่มันมาออกตัวพี่
หลักร้อยแม่พี่น้อง
มักจะฟันธงรักหน่วยรักสิบนี่แล้ว
<laughs> หลักหน่วยมัน
เอาพี่น้องเดี๋ยวที่นี่เฮาไปเบิงงวดต่อไป
งวดต่อไป
ขอให้เขาปังๆเฮงๆรวยๆเด้อ
งวดต่องวด
เอาฟันธงรักหน่วยรักร้อยคือเก่ารักสิบ
งวดที่มา อันนี้
งวดต่อไปค่ะท่านผู้ชม
ล่อง สูตรตำยิดได้บัดนี้เนี่ย
สองหน่วยคือเห็นหน่วยเดียวเฮ้ย
ครับ
นี่ล่องสูตรตำยิดนะ
แห้ง
ครับ
เขียนให้เพิ่น
วันที่ 2 พฤษภาค
ไม่ไปสองหน่วยคือบ่เห็น
ม
ตั้งกล้อง
แต่แค่ไม่แม่แต่แค่อัน
บ่เอานี่ละแม่
บ่มันสองหน่วย
เด้อ หายตาบอกเด้อผมจะเขียนเด้อ
ล่องสูตรตำยิดแล้วบ่
เห็นโต๊ะหน่วยเดียวแล้วก็สิว่าโต๊ะ
นี่สี่ตัว
ว่าจะได้ก็พ่อ
ไม่กูเรื่อง
ฮะ
เว้าไม่ก็ดู
เมืองตัวนี้จ่อย จ่อย
ว่า
เรื่องเมืองหวาโต๊ะใหม่วะ
นี
เอาให้ทำมันเนี่ยเขาอยากนั่ง
่ ข้างล่างเลยข้างล่างมาตอนนี้ข้างล่าง
โอ้ยลง
อันนี้ก็เป็นในงวดวันที่2 พฤษภาคมพ.ศ.
เบิ่งเรื่องจ้ะ
2565เนาะค่ะคุณพ่อ
ขอบคุณครับ
นะคะ
นี่ ได้ เฮ็ดมาแล้วได้0043นะ
ค่ะ
นี่บัดนี้ก็ขายออกมาได้4 5 6
ค่ะ
6อวยขึ้นเป็นเก้าก็ได้
ค่ะ
เก้ากับหกมัน
ข่อยบ่ได้เมืองตัวจอยโต๊ะใหม่วะ
สี่ตัดออกไปหากับหกเนี่ย
เรื่องเมืองงานเดี๋ยวบ่ได้
ครับ
ค่ะ
สีมันบ่เดินตัดออกเลย
สี่บ่เดิน
ครับ
บัดนี้มาร่วมตัวนี้ได้ไม่ได้0 4 7นี่เนาะ
ค่ะ
ตัวสำคัญเด้นี่ ตัวสำคัญมันแต่ว่าสี่ตัวนี้บ่คือว่ามันบ่เดินหรือสิเดินหรือบ่จักมากมัน
ค่ะ ซี เดินบ่ค่อยดีเลยบ่เอาเลยตัดออกนั่นบ่พ่อ
เดิน แล้ว เอาตะเกียบนี่ละเอาตะเกียบ
ค่ะ
บัดนี้ ได้มา8กับ9
เบิ่งอยู่เด้
อื
8กับ9เนาะ
ม
เรื่องเมืองพ่อกูว่าสินั่งบ่
ค่ะ
บัดนี้ได้มาจับได้ 6
เอากูนี่
86บ่มาจับไป86
86
กับ87ตัวนี้
86 87
นี่ตัวนี้ สองตัวนี้เราบ่ได้หรอก
ค่ะ อืม
ไปคุณตาจับได้ตัวใดครับ
86 87
อันนี้แนวทางล่างเนาะครับเนาะ
ในข้างล่าง
อ๋อ
รอผล
เพราะไงก็
ล่าง86กับ87
แต่ให้ไปเอามาในแบบคนจนคนว่ามึงให้เขามึงเอาเถอะ
นั่นแหละ
เขาซื้อพญามาบางเรื่อง
ข้างล่าง 86กับ87เด้อ
ล่าง86กับ87ครับเนาะ
ค่ะ
อันแนวทางบน
เอาบอกซี่มือมาเนี่ยเฮ้ย
เด่น ตัวนี้
เขาซื้อมาให้ซื้อมาให้บางเรื่อง
ครับ
เดี๋ยวแม่เฮ็ดอันคลิปอันนี้ก่อน ให้พ่อเฮ็ดอันนี้ก่อน ให้เพิ่นเอาเลขตัวนี้ให้
86
เด่นตัวนี้
ก่อน
ล่าง
สร
ใช่หมด
นะครับเนาะ
ุปบ่พ่อ
ตัวนี้เป็น
สรุปว่าเลขล่างนี่
ล่างอันนี้เป็นตัว
ได้ 86
86 87ตีตัวร่องนะ
กับ 87เน้นนี่คือ86บ่ค่ะ
86 87นี่เป็นตัวร่อง
ตัวร่อง
กูนึกเนี่ย
87คือตัวร่องเลขล่างนี่
เลขล่างนี่ล่าง
เด่นหยังพ่อ
5กับ8
หาก็เป็ดตัวเก่าเนี่ยอันเรื่องที่กัน
เลขล่างเด่น5กับ8บ่
5กับ8
ล่าง
เอาหลักร้อยพอเด้
เนี่ยก็นี่ละลักลอยโอ้ลักลอย
5 กับ8อัน8กับ8 7
หลักร้อยของแนวทางบนเลยครับ
อ๋อหลักร้อย
นี่ลักลอยเด้
บน
ครับ
ลักลอย5กับ8
หลักร้อย5กับ8
นี่ลักลอย5 8งวดที่แล้วมันดันได้9กับ1บ่
ครับ
เมื่อเราเห็นเก่าก็
ค่ะ
มันมาออกกัน
มันไปหาก่อน
ครับ
เบิด
เขาอยู่เนาะครับเนาะหลักร้อยเนาะ
ทั้ง1 ทั้ง9 ทั้ง9 1 ทั้ง 9
แล้วเห็นไอ้จับนี้ตั้งคอให้มึงเจ้ามึงก็ดี
เนาะยายเนาะ
ค่ะ
เขาเก่าดิหลักร้อยเพิ่นเขาเก่า
ค่ะ
ลักลอย9กับ1มันมาออก1991ออกว่า
ว่าออก1เก่าเนาะครับเนาะ
กับบ่แน่ท่านผู้ชม
มันออก 919เลย
919
ชมยังมีสติเด้อ
มันออก9
919ครับ
มันออก919บ่
ครับ
ค่ะ
นี่มัน9กับ 1
919 มันออก
ครับ
ท่านเห็น
919 พ่อ
หลักร้อยนั่นตรง
สูตรจับอีตำกอบ
มันนี่ออก
ถูกตามอีตำกอ
919บ่
ค่ะ
อันนี้ก็58แต่ว่าเฮาเรียน 52ซื่อๆ51แต่ว่ามันหาตัวนี้มันมาจับมาคู่กับตัวพี่ตัวพี่
ค่ะ ค่ะ
บางนี้ก็ที่อ่อน
อันนี้งวดวันที่2พฤษภาคมนะครับเนาะ
นี่ตัวนี้
เขาจะบอกแม่น่ะเรียกอะไรว่ามันน้ำเห็ด
แต่ว่าศูนย์มันสิมาอยู่บ่
ลักลอยนี่หากับ8มาอีพ่อว่านะคะ
ครับ
บัดนี้เลขบนบัดนี้พ่อ
บน
บนเด่นหยังพ่อ
เรียนเก้า
บนเด่น9
บ่เก่าหา
บนเด่น9
9กับ2
เก้าสองเก้า
อ๋อ วงไว้จักหน่อยนะคะเลขเด่นน่ะแม่
นี่ก็
เลขเด่นเลขวิ่ง
สองเก้า
เด่น9กับ2บ่ค่ะ
สองเก้าหาเก้าว่าเพิ่นก็มักเลย
นี่
เป็น
ค่ะบัดนี้
2 9
9
มาจับคู่นี่ตัวนี้บ่หลายตัวเด้
จับคู่นี่29บ่พ่อ
2 9ตัวเดียว
สองเก้า
29ตัวเดียว
มาคิดว่า19 เดือนสองเก้า
บัดนี้เอาหลักร้อยใส่5กับ 8
แล้วก็ 5 2 9 8 2 9
ปาดพี่น้องบ่ได้ให้หลายเด้อ 2 หางหนึ่งอยู่นี่
อ๋อครับเลขหางเดียวตัวนี้ครับ
เนาะพ่อ
สองหางบ่หลายบ่หลายตัว
2 หาง ถ้า2ตัวแขนๆคือ29 เนาะค่ะ
2 9
โอ้
ค่ะ3ตัวคือ529พี่น้องกับ829มีเท่านั้นบ่พ่อ
มีเท่านั้นมีเท่านี้นะบ่หลาย
ฮักก้อนมันเข่าบ่เฮง
นะ
เขาหลัก
เข่าบ่
เขา
ร้อยครับ
หลักร้อยมาครึ่งหนึ่งมันออกหลักร้อยมาออกเบิด
<laughs> เขารัก ค่ะ
มันออก919หรอ
ครับ
ค่ะ
ใส่เจ้าเขียนเหรอคะ
529
นี่แล้วนะนี่แล้วแม่นะคะ สรุปเลขบนนะคะ เด่น9รอง2จับคู่29นะคะ
29
หลักร้อยพ่อให้มา5กับ8เอาเลข5กับเลข8มาอยู่ข้างหน้าก็จะเป็น
มากก็ได้สองเก่าไป
529 และ 829
ครับ
นี่
ส่วนเลขล่างนี่พ่อให้เลขเด่นตัวใดพอเลขล่าง
คือว่ายาย
เพราะว่ามันออกสองมันออกที่เก่าเนาะ
พ่อเลขเด่นล่างนี่ให้ตัวใด
สองเก่าเลยได้ครับ
นี่นะเด่น 86
มันจะน่าจะเหลือตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ
อือ
8กับ 6 จับคู่ได้86
ให้จับคู่เลยบ่ 86พี่น้องเพิ่นให้เลข
86 87
เพิ่นให้คู่เด่นคือ86กับ
นี่เป็ดปาก
87 86นี่คือเด่น87นี่เป็นตัวรองเนาะค่ะเนาะ
เออนี่เท่านั้นนะ
นี่คือเขาวะ
ค่ะ
86 ล่าง 86ก็87เนาะครับเนาะ
สรุปมีเท่านี้พี่น้อง มั่นใจบ่น้องวันนี้พอเป็น
86
มั่นใจ
จังได
มั่นใจ
เออยังมั่นใจได้พอ
มากมากตัวใดมากตัวใด
สูตรตำอิดตำก่อ
86กับ29นี่แหละ
โอ้แสดงว่าเลขพ่อก็บ่ได้หลายเลยเนาะ
บ่ได้ตัว
86กับ29เพียงแต่เอาหลักร้อยมาใส่ซื่อเนาะพ่อเนาะ
เพียงแต่ว่าเฮาหลักร้อยมันมี 5กับ8
ค่ะ ค่ะ
5กับ8มันมาตัวหนึงตัวใดนะ
ค่ะ
มันมาตัวนึงตัวใดสองตัวนี่8กับ5นี่ได้จับ
ไอ้ตลาดเสียตายเต้น
529
ค่ะ
829นะ
ค่ะพ่อ
นี่ก็เนี่ยแหละ รอผล
บัวหลายตัวนะครับรอผล
<laughs> ว่าแล้ว
รอผลพี่น้องพิจารณาเด้อนะคะเป็นงวดที่2นะพ่อเนาะ
งวดที่สอง
งวดที่2เด้อพี่น้องเด้อที่คุณพ่อเพิ่นให้แนวทางตัวเลขโชคลาภเอามักบ่มัก
คนก็ให้
นี่
จะใด
เป็นอยู่
งวดที่
ก็คอม
คนน่ะบ่
แล้วโอ้
เมนต์มา
เก่าเนาะซ้ำเนาะ
ยจะมันเสียดายมัน
ครับ
อันนี้งวดแรกอันนี้พ่อว่างวดแรกเสียดาย
มันมาออก
เก่า
919นะ
เก่ามาสองตัวไหม
เก้า
แต่ว่าพอเห็นมันจับถูกก็ลักลอยเป็นเด็กเก่า
มันก็ถืออยู่เนาะ
ค่ะ
จุดเก้ากับหนึ่งมันมาน้ำกัน คือว่าจับหลักร้อยเก้ากับหนึ่งบาดมันมาออกมันมาน้ำกันเบิดเส้น919ได้บ่
ค่ะ
มาเหมือนอี
919
919 9นะมาถึงหลักร้อยหลัก
เพราะว่าเก้าสิยั่งเด้ท
มา
สิบ
ำ
ถึง
มันมา
เพราะ
หลักร้อย
หลายตัว
ว่าเก้ายั่งอยู่มันยักสิเก้า
โอ้หลักร้อยหลักหน่วยเนาะ
มาหลักร้อย
หยังคอยสิซื้อหา
หลักร้อยหลักหน่วย
นะเพราะว่าเก้าสิยั่งอยู่ในตัวหนึ่งครับเพราะว่ามันมาสองตัว919มันต้องยั่งเก้า
1 มาหลักสิบนะคะท่านผู้ชม
พาห้าเก้า
พ่อซื้อแล้วบ่งวดนี้
ซื้อใบเดียว
อ๋องวดนี้พ่อก็จัดไว้แล้วเรียบร้อยนะคะท่านผู้ชม
นี่น้อยเขามันบ่หลาย
829
อ๋อ829โอ้529บ่ได้แม่นบ่
หาเขาก็พอเลยหาบ่ได้
บ่มีแม่นบ่ค่ะ
นี่
บ่มี
บักเจ้ยมาไป้
โอ นะคะ
มันจะเจอมาทั้งนั้น
พ่อเพิ่นก็มักเลข29เด้พี่น้องนะคะเลขบน
ใครอยู่บ่ซื้อเลขคักบ่คือว่า
เนาะพ่อ
เลขบนมัก 29 นี่ละ
แต่กี่ไว้เทละ 2,000 3,000บ่อยู่เด้
9กับ 2นี่ละ
ครับ
มัก 9
คำพอน
2-3 งวดแล้ว
กับ 2
เหรอครับ
ข่อยบ่ค่อยซื้อหลายเพราะว่าข่อยมาเฮ็ดเงินข่อยสิเบิดแล้วเด้ค่ะ
เป็นสูตรเก่าเฮานี่แหละเนาะ
สูตรเก่า
สูตร
ร่องสองกันหิต
เด่น9 รอง 2 นะคะ
ต้องเพราะว่าต้องคิดใจสิพ่อ
อีพ่อว่าเอาซื้อสูตรตำอิฐบ่คือหมู่
เนี่ย
ตำตึงเลยแหละตำอิฐนี่ตำไปบ่เป็นเลยคำว่าตำอิฐนี่พี่น้อง
ตามสิ่งได้บ่เนี่ย ว่าเป็น
แล้วแต่ขีดหมดด้วย
แน่นอนเลย
ค่ะ
นี่ละลักร้อยกับตัวนี้ละลักร้อยท่านผู้ใดมีตัวใดก็จับใส่รถ
ตัวเลขบ่ได้หลายตัวเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ
หาครับบ่ หลายตัว
บางคนเฮ็ดออกมาคือหลายคู่นะ
อุ้ยเข่าอยู่เฮ้ย
ลักลอยนี่หากับแปดเนาะ
ค่ะ
หาครับแปด
ครับเนาะ
ค่ะ เอาพี่น้องนะคะ เดี๋ยวแอดมินซีเอาตัวเลขโชว์หน้าจอให้เด้อพี่น้องไผจะแคปไว้แล้วก็เอาไปเบิ่งพิจารณาบ่แน่ได้อาจจะไปโดนใจไผก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ว่าหันมันมีแล้วเฮ็ดได้ถืออยู่เก้าคนน่ะบ่สน
ฮะ
ผู้ข่อยมาซื้อแต่เก้าอื่นบ่ได้ซื้อ19
เนาะ บ่ได้ขึ้น
ซื้อ 09ซั่นเนาะ
ฮะ09บ่
ว่าจะมาสื่อคือผมเถอะ
ซื้อ09เนาะ
09ผัดสื่อ19บ่ซื้อตีแม่
บ่ เขาสิซื้อ29ก็ 59 บัด
หลักร้อย หลักร้อยงวดว่าหันแล้ว
ครับตัวเลข ขยายออกมาให้เอาเฉพาะตัวเน้น เอาตัวเน้นๆ
เอาพี่น้องโอ้เพิ่นค่ะมีการเขียนตัวเลขให้แบบ
ครับ
โอ้งาม
ชัดๆแหม
คืองามคักแต่ว่าเนาะ
พี่น้องเอาซั่นน่ะเพิ่นถ่ายซะก่อนเดี๋ยวเราจังถ่ายทีหลัง นะคะท่านผู้ชม
เขาบ่ได้เลขดอกมันจะไปเมืองเอาอยู่ใบนั่นโลดบักคนน้อยโลด
เอ๊ยยังก่อนแม่เนา
เขาสิซื้อเลขมันบักคนน้อยดอกเขาบ่ไล่
อ๋อค่ะ
อ๋อขวัญใจคนจนบ่ครับ
เออ 29มันก็มีเนาะ
นี่ละ
ครับ
แม่นบ่
มาตรงกับเด็กสูตร
ข่อยเมืองอยู่
นี่ละ เลขเรื่อง
คุณตาพอดีตัวนี้
ค่ะ
สองเก่า
เพิ่นบ่เมืองดอกเพิ่นมาเพิ่นก็นอน
ครับ
เด็กพ่อเฮงก็บ่หลายได้แอดมินว่า
บ่ หลายตัวบ่ให้หลายตัว
เราบ่ได้ให้หลาย
ก็โอ้ย
เข้าไปเข้าไปเลย
แม่น เนาะ
ล่างก็มี2ชุดนะครับ
ล่างมีสองจุด
86 กับ87บน29 529 829
มีเท่านี้ละ
ครับมีแค่นี้เนาะครับเนาะ
มีเท่านี้ละ
เพราะว่า เลขหัวนี้มีสองแน่นอน
ค่ะ
เพราะว่าสอง
คุณยายก็มัก2เนาะ
แม่เนาว่ามีสองบ่
ข่อยสิซื้อ
บางน้อยๆสี่อยู่บ่
472อะไร
472
สี่เจเลอยู่
บ่
โอ้คุณตาให้เก่า
ถ้าก่อนมันก็สี่ถืออยู่
2 2เก่า
แสดงว่าอ่ะพ่ออ่ะถือให้พ่อเอาพอดีเลย
เอาสิตรงกันอยู่เดี๋ยว
เดี๋ยวหนูสิได้ถ่ายรูปนำเนี่ย
รอเบิ่งขวัญใจคนจนกับยายแป๊บหนึ่ง
เราว่าให้เขาว่าไงว่าอยู่ให้ ก็เอาไว้เขาไงเอามา
ถ่ายรูปก่อนพี่น้อง เอาพี่น้องผู้ใด
ห้าก้อนกับ
สูตรตำอิฐ
เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
ห้าก้อนกับ 85
ครับ
สูตรของพ่อ
85 เนาะ
ครับ
งวดแรกเนาะมอง
185
งวดแรก
หันเนาะพ่อเนาะงวดแรกนี่เขา9กับ1อ่ะล่ะค่ะ
9 กับ 1
แต่ว่าพ่อบอกว่าหลักร้อย9กับ1นะคะท่านผู้ชมบัดนี้มันผันมาออกคู่กันเลย 19 เนาะ
ออกคู่เลย 1991
แมน
มันบอกทั้งสามตัวได้919
บ่แน่ได้งวดนี้มันก็อาจจะออกจังสี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็ให้พิจารณาเอานะคะท่านผู้ชม
อาจจะเอาที่ก็ได้พิจารณาเอา
คืออยู่แต่
ถ้าว่าผู้ใดมีตัวใดๆเอาหลักร้อยไปใส่รถ
คือ
แมนบ่
5 กับ
หลักร้อยนี่
เพราะว่า
มั่นใจ
8
เลขที่มี
เลยเนาะ
มั่นใจเลย
สองอยู่
ค่ะ พี่น้อง
เขามักอยู่สองกับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะใครยังบ่กดติดตาม
คุณยายเพิ่นมักสองมาสั่น
สองกับสองเก้า
กดติดตามสุกๆมันๆสุ
2 กับ
ห้ากับห้า
ขุสุขคน
2 9 ตรง
เก้า
เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้
พอดีตรงกับเด็กสูตร
72 บางอันก็
สวัสดีค่
ครับ
สี่เจแลอยู่
ะ